การล้างวาล์วไอดีนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีมาในบ้านเรานะครับ จริงๆเนี่ยการล้างวาล์วไอดีเนี่ยในประเทศยุโรปหรือโซนที่เป็นใช้มาตรฐานยูโรไฟว์ที่เป็นหัวฉีด direct เนี่ยเขามีมานานแล้วนะครับที่เป็นหัวฉีด direct เนี่ยมันจะไม่มีการฉีดน้ำมันเข้าที่พอร์ตไอดีรถที่เป็นพอร์ตไอดีหรือ port injector รุ่นเก่าเวลาฉีดน้ำมันมันจะผ่านวาล์วแล้วน้ำมันอ่ะมันจะไปชะล้างบ่าวาล์วแต่รถที่เป็นหัวฉีด direct เนี่ยหัวฉีดฉีดเข้ากระบอกสูบนะครับเพราะฉะนั้นวาล์วเนี่ยมันจะได้รับไอน้ำมันเครื่องนะครับจากการวนไอน้ำมันเครื่องจากฝาวาล์วมาโดยตลอดทำให้มันมีคราบเหนียวนะครับคราบเขม่าเยอะแล้วรถที่เป็นหัวฉีด direct เนี่ยก็จะเจอปัญหาจุดระเบิดไม่สมบูรณ์นะครับอัตราเร่งหายเพราะวิ่งไปเกินแสนโลแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการที่วาล์วมันสกปรกแล้วองศาที่ลมมันไหลเข้าไปนะครับหรืออากาศที่ผ่านเข้าวาล์วไปเนี่ยมันน้อยลงนะครับประสิทธิภาพในการเผาไหม้เลยน้อยลงครับการล้างวาล์วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับแล้วก็ในโลกเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับมันก็มีหลายแบบนะครับมีล้างวาล์วด้วยวอลนัทล้างวาล์วด้วยไดไอซ์หรือล้างวาล์วด้วยเคมีทุกอย่างนะครับดีหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าสะดวกแบบไหนนะครับแต่ว่าที่ร้านเราเนี่ยจะใช้การล้างวาล์วแบบไดไอซ์เพราะว่ามันไม่ทิ้งสิ่งตกค้างนะครับเวลาไดไอซ์มันลงไปปะทะกับพวกเขม่าหรือคราบคาร์บอนที่บ่าวาล์วเนี่ยมันจะระเบิดออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเราสามารถเป่าออกได้ง่ายนะครับค่อนข้างปลอดภัย